เมื่อพูดถึง accessory ในการเล่น Cardgame นะครับ หลายๆคนก็น่าจะนึกถึงพวก playmat sleeve กล่องใส่การ์ดอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะครับ ที่จะช่วยเสริมในการเล่น ซึ่งในคลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึง playmat นั่นเองครับ หรือก็คือแผ่นรอง Cardgame นี่แหละครับ Giffendex Green Screen Playmat X Mousepad นะครับ บอกตามตรงว่ามันเป็น Playmat ที่เป็นแผ่นรองเมาส์ในเวลาเดียวกันอย่างที่ผมได้บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ คลิปนี้อาจจะแปลกไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมรีวิวความรู้สึกหลังจากใช้งานเจ้านี่นะครับ ก็เลยจะแตกต่างจากคลิปรีวิวที่ผมรีวิวในช่องผมก็คือแกะกล่องปุ๊บ ดมปุ๊บ รีวิวปั๊บนั่นเองนะครับ บอกตามเลยครับว่ามันเป็น playmat ที่ผมชอบมากเลยครับ ด้วยความที่มันเป็น playmat ที่สีเขียวอีอย่างนี้นะครับ มันก็สามารถทำ chroma key ได้นั่นเองนะครับ chroma key คืออะไร chroma key ก็คือการถ่ายวิดีโอนะครับ โดยที่เรามีพื้นหลังเป็นสีใดสีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ คีย์สีนั้นออกนั่นเองนะครับ ซึ่งสีที่ยอดนิยมในการทำ chroma key นะครับก็คือสีเขียวกับสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น สอง สีที่เวลาเราถ่ายวิดีโอนะครับ มันจะทำให้สีผิวเราเพี้ยนน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้านี่เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นสีเขียวที่สดมากๆเลยนั่นเองครับทำให้เวลาผมคีย์ในโปรแกรมตัดต่อเนี่ยก็แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนั่นเองนะครับ และบวกกับการที่เจ้า playmat และแผ่นรองเมาส์อันนี้เนี่ยมีความยาวถึง หกสิบจุดห้า เซนติเมตร และมีความกว้างถึง สามสิบห้าจุดห้า เซนติเมตรด้วยแล้วเนี่ยใช้ในแง่ของ playmat ก็สามารถใช้เล่นกับ Cardgame ได้ทุกประเภท และก็ถ้าเกิดใช้เป็นแผ่นรองเมาส์นี่ก็สามารถใส่วางกับคีย์บอร์ด และก็เมาส์ได้ในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าผมชอบมากๆเลยนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าเจ้า playmat อันเนี้ยสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือด้วยความที่เจ้าเนี่ยครับมันทำจากวัสดุผ้าไมครอนพิเศษนะครับก็คือวัสดุที่ใช้กับแผ่นรองเมาส์กับ playmat แบบสากลเลยนั่นเองนะครับด้วยความที่มันเป็นผ้าไมครอนชนิดพิเศษนะครับที่ใช้กับ playmat แล้วก็แผ่นรองเมาส์ทั่วไปเลยเนี่ยเวลามันโดนน้ำนะครับมันก็สามารถซับน้ำได้ดีด้วยนั่นเองครับซึ่งมันก็คือสิ่งที่ผมชอบมาก บอกตามตรงเลยครับตลอดเวลา หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาที่ผมได้ใช้เจ้า Giffendex Green Screen Playmat กับ Mousepad นะครับผมได้ใช้มันสลับกันนะครับทั้งเป็นแบบ Playmat และก็เป็นทั้งแผ่นรองเมาส์ด้วยนั่นเองนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับตอนที่ผมใช้เป็นแผ่นรองเมาส์ด้วยแล้วเนี่ยมันสามารถวางได้ทั้งคีย์บอร์ดและทั้งเมาส์เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ผิวสัมผัสตอนลากเมาส์ด้วยแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลื่นและก็ smooth มากๆเลยครับเรียกได้ว่าในมุมมองของแผ่นรองเมาส์เนี่ยค่อนข้างเจ๋งไม่น้อยเลยครับแล้วก็เท่มากๆเลยนั่นเองนะครับส่วนในแง่ของการใช้เป็น playmat นะครับบอกได้เลยว่าผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าผิวสัมผัสเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็มีคุณภาพนะครับเหมือนกับที่ผมบอกไปในตอนใช้ในฐานะแผ่นรองเมาส์และบอกตามตรงเลยครับว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนที่อยากจะลองทำคอนเทนต์ Cardgame นะครับแล้วก็เล่น Cardgame ในช่วง remote duel ด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเหมาะมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า playmat ตัวนี้นะครับมันสามารถใช้เป็น chroma key ได้นั่นเองครับก็คือเราสามารถที่จะเอายัดรูปหรือวิดีโออะไรก็ได้นะครับใส่ไปใน playmat ของเรานั่นเองนะครับ สิบ เต็ม สิบ เลยนั่นเองครับ บอกได้เลยว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ดูเรียบง่าย แต่ก็มีความคิดสร้างสรรค์ไปในตัวนั่นเองนะครับ playmat นี้แทบจะเหมาะกับทุกๆ เพศทุกๆวัยเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากทำคอนเทนต์ Cardgame เหมาะสำหรับคนที่เบื่ออยากเปลี่ยน art playmat บ่อยๆ หรือสำหรับใครที่เล่น Remote Duel แล้วอยากให้มีความชีวิตชีวานะครับ ก็ playmat นี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ก็เรียกได้ว่าเจ๋งไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสำหรับใครที่อยากซื้อ playmat ตัวนี้นะครับ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ Nx Gallery นะครับ ราคาเพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ บอกก่อนนะครับว่าร้านนี้ไม่ได้จ่ายนะครับ แต่เหตุผลที่ผมพูดชื่อร้านนี้มานะครับ เพราะว่าร้านนี้ค่อนข้างที่จะส่งของไวแล้วก็ส่งของมาได้มีคุณภาพมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นผม recommend เลยครับว่า playmat นี้ถ้าเกิดใครอยากซื้อก็ซื้อที่ Nx Gallery ได้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย